จ้า นกยูงจ้านี่นกยูงกำลังลำแพนนะจ้าอันนี้ก็เห็นนกยูงนะ อันนั้นตัวแม่นะคะ อันนั้นแม่นกยูงนะคะ อันนี้แม่แก่ค่ะนี่ อันนี้แม่เฒ่านกยูงนะคะเนี่ย
อ่ะ คิดคิดสภาพว่าได้ดอกดอกนึงนี่ก็
นะ
เออ
แม่เท่าเห็ดกระ
ยังเต้นขนาดนี้
อันนี้แม่เฒ่านก
เท่า
อ่าขอขอ
เห็ดกระเท่า
ยูง
หนึ่งหนึ่งท่าสิคะไม่เท่าค่ะได้ดอกนี้
อ่านะ
เออ
จะนะมัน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 กันหน่อยอ่ะนี่แหละจากความสูงจากความสูงอย่าซีเรียสจ้า
อ่าแม่
บ่ได้เห็ดก็บ่เอา
เพลงมันมันอ่ะ
แม่นกยูงกับลูกนกยูงนะคะเอา
เออ ได้กระเท่าล่ะนี่
มันมัน
เอา
เจ้าของคัก
มันมันอ่ะมันมันมันกันหน่อยอ่ะ
เอา นานเห็นบอ
อ้าวไม่มีเมียสายหัวไม่มีผัวสายเอว จบจบ เย่ใครโสดสะบัดต่อเลยค่ะ ได้ดอกเดียวยังป่านนี้ได้เลยเนี่ยที่เพิ่นหาได้นี่คอยสิว่าเต้นนึกมัดมือยังสิเก็บบ่ได้เนี่ย
หัว
เรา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 เก็บไปใต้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 นี้ก่อนนะ
หัวก็สิว่าย้ายเฒ่าๆไปน้ำก็เต้นเป็นบ่
ยินไหม เราไปเก็บไปใต้ใต้ใต้นี้ก่อนนะ เพราะว่ามันรู้สึกว่ามันจะมีเห็ดอยู่นะ
ตรงไหน
นี่แหละไปใต้ใต้ไปนี่แหละ
รู้สึกอยู่นั่นแหละ
เลาะเลาะนี่ถนนเก็บเรานี่แหละรถเรานี่แหละ
จบ
โอเค ไปตอนไหนได้หมดนั่นแหละเห็ดมันปูมันรอเราอยู่นั่นแหละกับเห็ดกับใครนั่น